สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเหมือนเดิมครับ คนบ้า Channel วันนี้จะมาเที่ยวอะไรนะ มาร่วมงานกีฬาสัมพันธไมตรี แข่งกีฬาบอลไปแล้วเหลือวิ่งเทรลแล้วก็อะไรวะ วอลเลย์บอลชายหาด แล้วก็เปตอง แล้วก็กีฬาระดับอาวุโส ก็มีกองเชียร์นะครับ มีกองเชียร์แล้วก็เตรียมพร้อมเต็มที่แล้ว
ถ่ายแล้วเอาเข้าหน้าเข้าหัว
เดี๋ยวเราก็บรรยากาศดีครับ พื้นที่ของเขาล้าน มีติดทะเลด้วย
กล้อง โอ้ย ต้องมาแต่พูน
วันนี้เราก็จะเดินทางไปเตะบอลครับ คิงคัพครับ ลีกไกลๆ บอก นักกีฬาของเราก็เสียบเต็มที่นะครับ ท้องเสียกระจาย
นักกีฬา
อันนี้ไม่ใช่ของถอนนะ น้ำเกลือ
นักกีฬาขี้แตก
น้ำเกลือแร่
ถือคนละขวด คนละขวดลงสนาม โอ้ กินเหล้าไปสิ นักกีฬากินเหล้าแล้ว ได้เกลือแร่
เขาซีนอันกระเป๋ามาหมด ไปทานแยก
จับ
ใคร ซุมไปทานแยกกับซีนกระเป๋าอยู่บ่
แล้วก็ไปพบกันที่สนามกีฬา สนามกีฬาศรีนครสเตเดียมนะฮะ จ่าท้องเสียดิ
แบ่งเสบียงด้วย เพราะว่าวันนี้ผมแบ่งเสบียง
สี่ห้ารอบแล้วนี่
จ่าไม่มีโอกาสได้พูดเลย
ตำรวจชาญมาปลุกผมแต่เช้าไปดูแลคนป่วยเนอะ
หมอมามื้อใดวะ มื้อนี้บ่
มาแล้ว คงจะกลับเลยมั้ง
นี่ไม่จำเป็นต้องเตะยัดเนี่ย ไหลเหมือนเขาเนี่ย ได้ฟรีคิก
ของเขาน่ะยัดอย่างเดียว
ยัดก็ติดบล็อกนี่ก็
อยู่โล่งๆ
ยัดไปไส
อยู่โล่งๆ
อันนี้ก็มาเชียร์ติดขอบถนนแล้วนะครับ ไม่ใช่ขอบสนามนะครับ ติดขอบถนน
เราไปซื้อกาแฟหน่อยวะ
โอ้ย ไปหากินเถอะ มันเปลือง มีร้อง มีร้อง ฮ้องซะแฮงเลยนะ
เนี่ยมันเป็นแผน มันเป็นลูกแผน มันจังได๋มันมาหาแผนเก่า
จ่าย จ่าย จ่าย
มาทุ่มกันตรงนี้ มาทุ่มกันเลย
ฮ้องเสียงหลงเลย บีมาทุ่มเร็วบี
หน้า หน้าตัว
แชมป์บอล ขึ้นมา
ยิงเลย เออ
สวย สวย สวย
เข้าแต่หน้าต่างก็
เออ ประตูไม่ค่อยชอบเข้าไง
หน้าต่างแต่ว่าวันแรกยังวันนี้อยู่
นายดิวมันมาไหมครับนี่ เปตองนี่ ไอ้ดิวมันมาไหมครับ
จะมาวันที่ 13 เลย โอ้
มีใครลงไหมครับนี่
ไม่รู้ ยังไม่รู้ ยังไม่ได้ซ้อมกันเลย ก็ยังไม่บอกว่ากี่คน แล้วมีวอลเลย์บอลชายหาดด้วยนะ
มีอีก
มีใครบ้างเล่นได้
วอลเลย์บอล
กดเลยเหรอ ถ่าย
มันถ่ายแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
เดาหน่อย เดาหน่อย
เอา เขาวิ่งไปแล้วบ่ ไปแล้ว มา เอาเตรียม
สำหรับกรรมการจับเวลานะครับ ให้จับเวลาคนสุดท้ายของทีมนะครับ ที่เข้าเส้นชัยนะครับ คนสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่คนแรกนะครับ
จะแล่นเตะกล้องเขาเด้อ จบก่อนก็ได้ เครื่องมันไม่ร้อน วิ่งไม่ออก
ขายดี ขายดี
ไปเลยนะ ไปเลยนะ
โอ้ เล่นคาถาของขลังตั้งแต่เช้าเลยเว้ย ไปแหกดูดิ
รูปหล่อไหม
ไป
ทีมต่อไปนะครับ 10533 นะครับ เวลาปล่อยตัว 0910 นะครับ
เด็ก บก. เองว่าเนี่ย นักวิ่งทั้งนั้นแหละ บก. อ่ะ
ไป นวด
ถอดเสื้อเลย รับน้ำเลย
ยอด ยอด
โอเค โอเค
โอ้ย แม่งเลือดไก่กรอบครับ
มา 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 เอก เออ
เอาไหม
มา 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 มามามา มามามา
ทางเลยครับ การเลย
มามามา
สวย
ได้อยู่ได้อยู่
เข้ามานี่ ลอดช่องมา
ยิงไอ้นี่ออกเลยเนี่ย
ลอดช่องมา ไอ้เม็ดเดียวนั่นแหละ นั่งโยนไม่ได้ ต้องยืน
ต่อต่อต่อ
มันเหมือนลายเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนแล้ว
ไปไหม
ห้ามเข้าใกล้รัศมีแกนนะ ฟาดออกเด้ แล้ว
แน่นอนใช่ปะ
ตัวจริงอยู่ที่นี่เอง
อู้ ขามหัววะ
ไม่
ขามหัวไหม ลงมาถึง
ต่อต่อต่อ
แม่ง
สี่แก้เลยนะ
ตีทำไม เขาเหลือสองลูก
เหลือไหนหมดแล้ว
เขากันไว้อยู่สองลูก ตีลูกเดียวมันก็ต้องตีลูกนี้ออก มันก็ได้นี่ ไม่เข้ามา
ตีนี่
แล้วก็ตีทำไม มึงจะตีทำไม มึงเข้ามาเลย มึงจะไปตีทำไม เข้าได้อยู่เนี่ย
ตีไม่ได้หรอก มันติดลูกนี้
ก็ติดลูกนั้นเหมือนเดิม
เออ
ตีทำไม
อันนี้โยนทิ้งใช่ไหมเนี่ย
เออ
ขึ้นสองตัว ไม่อยากประมาทเนาะ แล้ว
แล้วเข้ามาทำไง ซ้อมให้หมดแรงไว้ก่อน
ตอนนี้นักกีฬาก็เหลืออีกสามทีมนะครับ ที่กำลังจะเข้าเส้นนะครับ เหลืออีกสามทีมครับ
นั่น ได้สี่อยู่ เห็นไหม ได้อยู่
เอาอย่างเดียว เม็ดเดียวก็เอา
โอ้
แรงเกินเลย
เอาได้ พอได้ ได้หนึ่ง
เอาไปแล้ว
เอาอีก
เอา เอาไป
ใส่แว่น ใส่แว่น
แว่น แต่กูเร็วมาอยู่บ้านกูเลย
เห็นไหม มันจะขึ้นสีแดงถ่าย ไฟแวบๆ อะถ้าเกิดจะกดหยุดก็กดได้ไม่อยากดูอันนี้เลย
ตีแก๊สออกเลย ตีแก๊ส ตีแก๊ส
เอาเลย เอาเลยพี่ โอ้ย
เวียนมาเดี๋ยวเตะแล้วก็เวียนพกเดียวนะ เวียนพกเดียวนะ เดี๋ยวเตะเดียว